เลิกคาดหวังที่จะให้คนรอบข้างเปลี่ยนแปลงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างที่ครูเคยทำคลิปไปแล้วใช่ไหมคะ ที่ว่าอยากจะให้คนรอบข้างเปลี่ยนแปลงตามใจเราเนี่ยเราต้องทำยังไง สิ่งเหล่านั้นเนี่ยที่ครูสอนไป ครูสอนให้ตัวเราทำการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่คุณอย่าไปคาดหวังว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองได้นะคะ ถ้าเขาไม่ยินยอม หรือเขาไม่อนุญาตที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากตัวเขาเองนะคะ แต่สิ่งที่มันจะได้สำหรับการที่เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันคือการลดการแสดงปฏิกิริยาหรือว่าท่าทางอาการที่เราไม่ชอบ เขาจะไม่แสดงกับเรา แต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เขายังเป็นคนเดิม เขายังมีพฤติกรรมเดิมๆ เขายังมี mindset เดิม ความเชื่อเดิม และนิสัยเก่าจากตัวตนของเขาก็ยังเป็นคนคนเดิมนะคะ อย่าไปคาดหวังนะคะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าเราเปลี่ยนไป มันไม่ใช่นะคะ เขาจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองได้นะคะ แค่เขาไม่แสดงพฤติกรรมที่มันเป็นพลังงานระดับต่ำๆกับเราเท่านั้นเอง แต่สำหรับการใช้ชีวิตส่วนตัวของเขา เขาก็ยังเป็นคนเดิมนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า 1 เขาไม่ได้ตัดสินใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง 2 เขาไม่ได้มีองค์ความรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง 3 เขาไม่ได้ทำกระบวนการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากโลกภายในของเขาจริงๆ 4 ข้อมูลต่างๆ ข่าวสารต่างๆ เขายังเสพแบบเดิม เขาไม่ได้มีการเปลี่ยนการเสพข้อมูลใหม่ เขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเสพความรู้ใหม่ๆ ที่จะทำให้ตัวเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยเลิกคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไป เพียงเพราะว่าเขาหยุดแสดงพฤติกรรมที่เราไม่ชอบ และเขาแสดงเฉพาะพฤติกรรมที่เป็นพลังงานระดับสูงๆกับเรา มันไม่ได้หมายความว่าตัวคนคนนั้นเขาจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะครูคิดว่าหลายคนที่เอาความรู้ของครูเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วคนรอบข้างเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่ดีขึ้น มันจึงทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้น มีความสุขขึ้น และไปเหมารวมความและคาดหวังว่าคนรอบข้างของคุณนั้นน่ะ เขาได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เขาได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว เขาได้เปลี่ยนเป็นตัวตนใหม่แล้ว มันไม่ใช่นะคะ คุณจะอกหักเปล่าๆนะคะ เพราะว่าหากเราคาดหวังแบบนั้นปุ๊บนะคะ แล้วเราไม่ได้โฮพลังงานตัวเอง เราละเลยจากการฝึกตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราพลังงานตกนะคะ คนรอบข้างของคุณเนี่ยเขาก็จะแสดงพฤติกรรมเดิมๆตัวตนเดิมๆของเขาที่มันเป็นระดับพลังงานเดียวกันกับคุณณตอนที่คุณพลังงานต่ำแล้วคุณจะหัวเสียได้นะคะว่าอ้าวไหนบอกว่าเขาเปลี่ยนแล้วแต่ทำไมเขาถึงยังกลับทำพฤติกรรมแย่ๆเดิมๆกับเราได้อีกตอนที่เราอารมณ์เสียตอนที่เรามีพลังงานที่ต่ำๆนะคะครูอยากจะให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเราก็ยังต้องฝึกฝนตัวเองอยู่เป็นประจำเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่เปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่ในที่นี้หมายถึงว่าเรายังต้องเรียนรู้ยังต้องมีองค์ความรู้ในการที่จะพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็น mindset ไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับตัวตนของเรานะคะเราก็ยังต้องเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าและก็ลงมือปฏิบัติเพื่อที่จะให้เข้าใจชีวิตเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีการเติบโตภายในมากขึ้นเรื่อยๆนะคะหากว่าคุณหลุดจากตรงนี้ไปแล้วคุณละเลยที่จะฝึกตัวเองคุณสามารถที่จะกลับไปเป็นตัวตนเก่าของคุณได้อีกนะคะหากว่าจิตใต้สำนึกของคุณที่มันโปรแกรมตัวตนเก่าของคุณนั้นน่ะมันมีมากกว่าข้อมูลใหม่ที่เป็นตัวตนใหม่ของคุณที่คุณอยากจะสร้างตัวเองให้เป็นตัวตนใหม่ให้กลายเป็นคนใหม่หากว่าข้อมูลเก่าความเชื่อเก่าพฤติกรรมเก่านิสัยเก่าของคุณข้อมูลเก่าของคุณนั้นน่ะมันมากกว่าสิ่งที่คุณเพิ่งจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไม่นานแล้วคุณหยุดทำคุณก็สามารถที่จะกลับไปเป็นตัวตนเก่าได้นะคะเพราะว่าอัตตาหรือตัวตนเก่าของคุณนั้นน่ะมันสะสมข้อมูลสะสมความเชื่อสะสมพฤติกรรมสะสมนิสัยเก่าของคุณนั้นน่ะมาตั้งแต่คุณเกิดแต่พอคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนใหม่เนี่ยคุณทำแค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนหรือบางคนก็จำนวนปีน้อยกว่าการที่คุณสะสมตัวตนเก่าของคุณมาตลอดชีวิตนะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยกลับไปเป็นคนเดิมแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หลายคนท้อนะคะแล้วก็เลิกเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็บอกว่าตัวเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรอกเราไม่ได้มีความเชื่อที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หากความเชื่อความคิดของคุณคิดแบบนี้ปุ๊บนะคะอนาคตใหม่รูปแบบชีวิตใหม่ของคุณจบเลยนะคะคุณจะไม่สามารถก้าวผ่านตัวตนเก่าของคุณได้เลยแล้วคุณก็จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆของคุณนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองที่เราทุกคนพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพื่อที่จะเห็นตัวเองเนี่ยพัฒนาเติบโตก้าวหน้ามีความสุขในชีวิตมากขึ้นใช้ชีวิตได้สุขสบายมากขึ้นและสามารถทำให้ชีวิตของคุณนั้นน่ะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นในทุกๆด้านของชีวิตได้สุขภาพดีขึ้นความสัมพันธ์ดีขึ้นการงานดีขึ้นการเงินเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามทำกันอยู่นี้นะคะตัวคุณเองเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินใจ และมีความเชื่อแบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะเป็นไปได้ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ และสิ่งที่มันจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ มันก็คือการลงมือทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเพื่อให้มันเกิดพฤติกรรมใหม่ เพื่อให้มันเกิดบุคลิกภาพใหม่ กลายเป็นนิสัยใหม่ของคุณนะคะ คุณถึงจะสามารถกลายจากตัวตนเก่าของคุณเป็นตัวตนใหม่ของคุณได้นะคะ ฟังดูแล้วมันเหมือนยาก มันเหมือนกระบวนการยุ่งยากเหลือเกิน ไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว อยากจะหยุดแค่ตรงนี้นะคะ อันนี้มันก็อยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณจะกลับไปเป็นคนเดิม ไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ยังมีปัญหาชีวิตแบบขึ้นๆลงๆเหมือนเดิม ปัญหาครอบครัว ปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องสุขภาพ คุณต้องยอมรับปัญหาในตรงนั้นให้ได้นะคะ หากว่าคุณยอมแพ้กับตัวเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณลงทุนเวลากับตัวเองนะคะ ศึกษาหาความรู้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็โฮพลังงานตัวเอง ด้วยการเสพข้อมูลที่ทำให้คุณตื่นรู้อยู่ทุกๆวันทำให้คุณเข้าใจชีวิตของตัวเองมากขึ้น ทำให้คุณเข้าใจกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากโลกภายในสู่โลกภายนอก และคุณฝึกตัวเองในการลงมือปฏิบัติทุกๆวันนะคะ ในหนึ่งชีวิตนี้นะคะ ชีวิตที่เหลือจากนี้ไปนะคะ หากคุณสามารถก้าวข้ามระยะเวลาที่คุณเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ แล้วคุณได้กลายเป็นคนใหม่จริงๆ คุณสามารถใช้ชีวิตในรูปแบบชีวิตในวิถีชีวิตในไลฟ์สไตล์ที่คุณอยากจะได้จริงๆ แล้วมันทำได้อย่างที่คุณต้องการจริงๆนั้นน่ะ มันคุ้มค่าขนาดไหน ให้คุณลองจินตนาการดูเอง ให้คุณชั่งใจดูเอง ให้คุณคุยกับตัวเองตัดสินใจจากข้างในของตัวเองนะคะ ว่าคุณยินดีที่จะใช้ชีวิตแบบเดิม หรือคุณพอแล้วกับชีวิตที่มันย่ำแย่ กับชีวิตที่มันขึ้นขึ้นลงลง กับชีวิตที่มันไร้คุณค่าขนาดนั้น หากคุณไม่ยอมจำนนกับชีวิต แล้วมีเจตจำนงใหม่ที่ชัดเจน ที่ต้องการชีวิตใหม่ที่ชัดเจน แล้วคุณลุยลงมือทำลงทุนกับตัวเอง เพื่อชีวิตของตัวเอง เพื่อคุณค่าในตัวเองของตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ครูรับรองเลยนะคะว่าสิ่งที่ครูสอน ความรู้ที่ครูมาถ่ายทอด และการลงมือปฏิบัติของคุณด้วยเจตจำนงของคุณจริงๆนั้นน่ะ มันจะไม่สูญเปล่า ชีวิตที่เหลือของคุณนั้นน่ะ มันจะดีขึ้นแน่นอนไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราตัดสินใจแล้วว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เราโฟกัสที่ตัวเองแล้วอย่าหยุดนะคะ และหากต้องการให้คนรอบข้างของคุณตัดสินใจด้วยตัวเขาเองในการที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณต้องทำให้เขาเห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปยังไง จนคนรอบข้างของคุณมาถามคุณว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างไร เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างคุณบ้าง ช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหม นั่นแหละค่ะ คือเวลาที่ทำให้คนรอบข้างนั้นน่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากตัวเขาเองได้จริงๆนะคะ นี่มันเป็นผลกระทบหรือว่าเป็นกฎแรงดึงดูดที่คุณเนี่ยฝึกฝนตัวเองอย่างจริงจัง อย่างเอาจริงเอาจัง และคุณได้เปลี่ยนแปลงไปได้จริงๆ จนทำให้คนรอบข้างของคุณนั้นน่ะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากตัวเขาเองจริงๆ เมื่อถึงเวลานั้นนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา รูปแบบชีวิตที่คุณต้องการ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างของคุณด้วย นั่นแหละกระบวนการการเปลี่ยนแปลงจากคลื่นพลังงานที่เราแผ่ออกไปที่เราส่งออกไปในสนามพลังงานนั้น คนรอบข้างของเราได้รับรู้ แล้วมันไปกระเพื่อมกับพลังงานในจิตใจของเขาทำให้เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากตัวเขาเองจริงๆ กระบวนการการทำงานของคลื่นพลังงานที่มันส่งถึงกัน หรือว่ากฎแรงดึงดูดที่มันทำงานด้วยคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไป แล้วมันจะดึงดูดคลื่นพลังงานที่ใกล้เคียงกันนั้นเข้ามาหาเรา มันจะทำงานประมาณนี้นะคะ พอจะเข้าใจไหมคะว่าทำไมเราต้องโฟกัสที่ตัวเรา และมันทำให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงได้ กระบวนการของมันจะทำงานแบบนี้นะคะ และเมื่อคนรอบข้างของคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากตัวเขาแล้วนะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากภายในของเขาเอง เขาจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเสพข้อมูล เขาจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเลือกคนที่จะคบเพื่อที่จะสนับสนุนให้เขาเนี่ยที่ช่วยให้เขาเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาได้จริงๆนะคะ ครูยังคงเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนในการที่อยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่า เพื่อที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของตัวเองเนี่ยให้มีความสุข และเป็นไปในแบบที่คุณต้องการนะคะ จงเชื่อในพลังที่คุณมองไม่เห็นที่ดำรงอยู่รายรอบตัวคุณ และพลังงานเหล่านั้นเขาก็ช่วยคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ หากคุณยังคงมีความเชื่อแบบนี้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบชีวิตใดๆที่คุณต้องการนะคะ มันสามารถเป็นไปได้ทุกอย่างตามที่ใจคุณปรารถนานะคะ จงอย่าหมดศรัทธาในตัวเอง และจงสนุกกับการสร้างชีวิตอย่างที่คุณต้องการค่ะ ถ้าใครชอบความรู้แนวนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กด follow แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ทุกคลิปทุกช่องทางของครูด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ